รักโคตรร้ายตอนที่สามสิบสอง ริวเพิ่งรู้ว่ารอยเขียวๆช้ำๆตามตัวของภาคิน ไม่ได้เกิดจากฝีมือของเขาแต่เป็นเพราะน้อง แต่เป็นเพราะฝีมือของแม่น้องและป้าของเขาที่ส่งคนไปจับน้องมา เขาไม่คิดเลยว่าป้าของเขาจะทำรุนแรงถึงขนาดนี้ ภาคินคงเจ็บมาก น้องคงระบมไปทั้งตัวในคืนนั้น แต่กลับไม่ยอมบอกอะไรเลย ผมไม่เจ็บแล้วครับไม่เจ็บได้ยังไงถ้าพี่ไม่ถามก็คงไม่บอกใช่ไหม พี่ริว ตอนนี้ภาคินเป็นเมียพี่แล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไรพี่ก็ต้องรู้ ภาคินเจ็บพี่ไม่รู้ได้หรอ พี่จะพาเราไปหาหมอไม่ได้นะครับ หากคุณป้ารู้ พวกเราต้องแย่แน่ๆพี่ไม่กลัว แต่ผมกลัวนี่ครับ กว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ใช่ง่ายๆภาคินกลัวมาก เพราะเรื่องที่เธอทำเป็นสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเลยสักอย่างเธอน่ากลัว เมื่อเห็นว่าภาคินกลัวมาก ริวก็ทำได้เพียงสั่งลูกน้องไปซื้อยา และอุปกรณ์ทำแผลเพื่อมาทำแผลให้กับภาคิน ถึงใจอยากจะพาภาคินไปตรวจให้ละเอียด แต่มันได้เท่านี้ก็คงต้องเท่านี้ ภาคินกลัวมาก เขาไม่คิดเลยว่าภาคิน จะรักเขามากถึงขนาดนี้ พี่ริว พี่เบนไปไหนล่ะครับ อยู่ๆทำไมถึงเปลี่ยนคนล่ะครับหรือว่าคุณป้าจะรู้แล้วว่าพี่เบนเป็นพวกเดียวกับเรา ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น อย่างนี้พี่เบนก็แย่สิครับ ก็น่าจะแย่อยู่ พี่ริวไม่ช่วยพี่เบนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเรื่อง พี่เบนโดนแบบผมจะทำยังไง อาจคล้ายๆกัน แต่ก็ ไม่รู้สิ อาจจะแย่กว่าหรือไม่ก็ ไม่ได้แย่ซะทีเดียว อย่างนั้นพี่ก็รู้นะสิครับงั้นก็รีบบอกมาเลย ผมร้อนใจจะแย่อยู่แล้วเนี่ย คือเบนเขาเขาอะไรล่ะครับ เขาก็ไปอยู่กับอาของภาคินนั่นแหละทำให้ภาคินอึ้งไปเลย ไม่ได้ไปอยู่ธรรมดา แต่ไปอยู่เป็นคู่รัก ซึ่งมันไม่ต่างจากผัวเมีย มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ พี่เองก็ไม่รู้นะ แต่คุณป้าสั่งแบบนั้น อย่างนี้พี่เบนจะปั้มอาธนนท์ใช่ไหมครับ ก็แย่นะสิ ไอ้เรื่องนั้นพี่ก็ไม่รู้ ไม่ได้แล้ว ผมจะกลับไปช่วยอาธนนท์ไม่กลัวถูกจับแยกก็หรอ กลัวแต่ต้องช่วยอาธนนท์ก่อนพี่ริว ริวคิดว่าเบนไม่ทำอย่างนั้นหรอก เพราะต่อให้ไม่ชอบเบนไม่มีทางทำอะไรอย่างนั้น ไม่ได้พูดเพื่อให้ภาคินสบายใจเพราะภาคินก็รู้จักเบน น่าจะเข้าใจที่เขาพูด สบายใจแล้วอยู่ต่อ แน่ใจนะว่าสบายใจแล้วแน่ใจครับ แต่คนที่ไม่แน่ใจเลยคือเบน ว่าจะเป็นผัวหรือเมียกันแน่ เบนต้องคุยกับธนันให้รู้เรื่องก่อนที่พวกเขาจะมีอะไรกัน เมื่อคืนก็แค่นอนกันเฉยๆ แต่คืนนี้หรือคืนต่อไปมันก็ไม่แน่ธนันแทบสำลักกาแฟในเช้านี้ เมื่อเบนถามเขาตรงๆแล้วเราจะเอายังไงล่ะ ฉันจะเป็นผัว เบนพูดอย่างมั่นใจ แต่ธนันไม่มีทางยอม อะไรนะ นี่นายจะไม่ยอมเหรอใช่ ข้อแรก ฉันอายุมากกว่า ข้อสอง ฉันมีฐานะการเงินที่มั่นคง และข้อสุดท้าย คือฉันต้องเป็นผัวเท่านั้น ดี อย่างนั้น เรามาลองกันสักตั้งหนึ่ง ฉันไม่สู้ดีกว่า เพราะถึงยังไงฉันก็แพ้ ถ้ารับเรื่องนี้ไม่ได้ เราต่างคนต่างไปแยกกันตรงนี้เถอะธนันพูดออกมาแบบนี้ได้ยังไงในเมื่อธนันเองก็รู้ว่า เขามาตามคำสั่งของมาเรีย ถ้าเขาไม่ทำตามคำสั่ง ชีวิตเขาก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่ง ที่เขาเลือกธนันก็ยังคิดว่าเป็นธนันดีกว่าที่จะเป็นคนอื่น ถ้าตัดสินใจยังไงก็โทรบอกฉันด้วยแล้วกันธนันพูดแล้วก็ไป เบนเดินตามแต่ไม่หยุดที่หน้าบ้าน ยืนมองเขาขึ้นรถ เบนอยากจะบ้า รู้สึกว่าตัวเองแพ้ธนัน นี่ต้องยอมเป็นเมียเขาเหรอ มันจะได้ยังไง ส่งเขามันทรงผัวชัดๆถ้ามาเรียไม่มาเปลี่ยนมันนั่นใช่เลย ทางจริงก็รู้สึกอึดอัดไม่น้อย ที่ต้องอยู่กับโทมัสตลอดเวลา โทมัส ทำงานไปมองเมียไป เพราะจีนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานกับเขา เลิกมองได้แล้วทำงานไปเถอะน่าจะได้ออกไปข้างนอกบ้าง หรือไม่ก็ฉันออกไปข้างนอกได้ไหมไม่ได้ ไอ้โซมันก็ไม่ว่าง ไม่มีใครคอยดูแลเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย โอ้โหใครจะมาจับตัวฉันไปเรียกค่าไถ่เหรอ อาจจะไม่ได้จับไปเรียกค่าไถ่ อาจจะถูกจับไปขายต่างหากล่ะ ใครจะทำอย่างนั้นกัน ก็แม่ของจีนไง นี่นายอย่ามาว่าแม่ฉันนะ จีนยังไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องโกรธเป็นธรรมดาโทมัสเข้าใจเขาปล่อยให้จีนโกรธพอถ้าจีนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับภาคิน จะยิ่งโกรธแม่ของตัวเองยิ่งกว่า เมื่อเห็นเมียนั่งหน้างอก็นึกสงสารเขาเลยให้โซนพากลับคอนโด พอมาถึงคอนโด จีนก็ได้รับแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็คือเนนิว ทั้งคู่มีโอกาสได้พบกัน จีนจ้องมองเนนิว เนนิวน่ารักมาก ตัวเล็กกว่าจีนซะอีก แบบนี้โทมัสจะไม่หวั่นไหวเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ ที่ชนะชนพูด มันอาจถูกทุกอย่าง โทมัสอาจจะชอบเนนิวด้วย โทมัสอยู่ที่นี่ใช่ไหม ใช่ ฉันขออยู่ที่นี่ด้วย ฉันอยู่ที่บ้านของโทมัส ฉันไม่สบายใจเลย มีคนไม่ชอบฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด ถ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ ฉันก็จะไปตายเอาดาบหน้า อย่านะ นายอยู่ที่นี่ได้ อยู่กับพวกเรา จริงเหรอ จริงสิ ถ้าไม่ถูกตามข้า ฉันจะไม่รบกวนใคร แต่นี่ฉันจนหนทางจริงๆ ฉันเกรงใจจีน เพราะตอนนี้จีนเป็นแฟนกับโทมัสแล้ว ถ้าลำพังโทมัส ก็คงไม่มีอะไร แต่นี่ฉัน ไม่เป็นไรเลย ฉันยินดีให้อยู่ที่นี่ ขอบใจนะ โทมัสกังวลไม่น้อย ที่จีนยอมให้เนนิวมาอยู่ที่คอนโด เขาไม่ได้พูดอะไรกับจีน ได้แต่สั่งโซนว่าให้ระวังให้ดี ถ้าเสร็จงานแล้วจะรีบกลับ เมื่อเขากลับไปที่คอนโด ก็เห็นเนนิวนั่งอยู่บนโต๊ะอาหาร ส่วนจีนกำลังทำอาหารอยู่ ซึ่งอาหารส่วนใหญ่เสร็จแล้ว โทมัสเลือกที่จะเข้าไปหาจีน โดยมีโซน ยืนกันเนนิวที่กำลังจะลุกขึ้น เนนิวถึงกับมองขวาง มองไปยังโทมัสที่เดินไปหาจีน แล้วคุยกันกระหนุงกระหนิง ราวกับคนรักกันซะเต็มประดา ซึ่งเนนิวไม่เชื่อหรอกว่าโทมัสจะรักจีนมากมายขนาดนั้น โทมัสอย่าลุ่มล่ามหน้า ทำไม มีคนอื่นอยู่ด้วย เนนิวนู่นน่ะ ฉันเห็นแล้ว เห็นแล้วก็ช่วยยกกับข้าวที่เหลือไปที่โต๊ะเลย จะได้กินข้าวกัน ก็ได้ เมื่อโทมัสเดินมายังโต๊ะอาหาร เนนิวก็ยิ้มรับ เก็บความไม่พอใจของตัวเองเอาไว้ โทมัส อืม เดี๋ยวกินข้าวฉันจะพากลับไปที่บ้าน ทำไมล่ะ ในเมื่อจีนให้ฉันอยู่ที่นี่แล้ว แล้วที่มาเนี่ย คุณแม่รู้หรือเปล่า ถ้าคุณแม่รู้อาจจะโกรธก็ได้ ก็รู้นี่ ว่าคุณแม่ของฉันเป็นคนแบบไหน เนนิวรู้ แล้วก็รู้ดีซะด้วย ถึงได้หนีมาที่นี่ไง มาตายเอาดาบหน้า ถึงจะกลัว แต่ความกล้ามันมีมากกว่า ถ้าจับโทมัสได้ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร เขารู้และเห็นกับตา ว่ามาเรียบังคับอะไรเบนบ้าง ขนาดห้าวๆอย่างเบนยังจ๋อง เนนิวทำท่าเหมือนจะไม่เชื่อ บังเอิญว่ามาเรียโทรหาโทมัสพอดี โทมัสเลยส่งโทรศัพท์ให้กับเนนิว เหมือนเธอเพิ่งจะรู้ว่าเนนิวไม่ได้อยู่ในบ้าน เนนิวถึงกับหน้าซีด ถ้าไม่รีบกลับมาภายในสิบนาที เธอจะส่งคนไปลากคอกลับมาเอง ความหมายของเธอก็คือฆ่าเขาทิ้ง ทำให้เนนิวกลัวมาก รีบขอโทมัสกลับทันที จีนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเนนิวถึงได้ดูรีบขนาดนั้น กลับไปทั้งทั้งที่ ตั้งใจจะอยู่ที่นี่ มันเกิดอะไรขึ้นหรอ นายว่าอะไรเนนิวหรือเปล่า เปล่า ฉันจะว่าเนนิวทำไม ก็ถึงว่าสิ นายไม่มีทางว่าเนนิวหรอก ถ้าไม่ได้ว่า แล้วทำไมต้องรีบด้วยล่ะ น่าจะอยู่ทานอาหารด้วยกันก่อน เป็นเพราะแม่ของฉันห่วงไง ก็เลยต้องรีบกลับ อืม เป็นแบบนี้เองเหรอ ถ้าอย่างนั้นอาหารตั้งเยอะแยะนี่ ก็ไอโซนไง เออ จริงด้วย แต่มันก็ยังดูเยอะไปอยู่ดีนั่นแหละ ช่างเถอะ ฉันหิวแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กินกันพอดี ก็ได้ก็ได้ โทมัสต้องขอบคุณแม่เลย ที่ช่วยพานีนิวออกไป ไม่อย่างนั้นอาจเป็นปัญหา จีนอาจไม่เข้าใจผิด หรือเข้าใจผิดก็ได้ ซึ่งตัวเขาไม่อยากจะเสี่ยง แต่คนที่เสี่ยงชัดๆก็คือเนนิว เนนิวกำลังคุกเข่าต่อหน้าของมาเรีย ขอโทษครับคุณป้า ผมไม่ได้ตั้งใจ เพียงแต่ผมคิดว่า ผม ผมอะไร นี่เราอยากจะแย่ง โทมัสมาจากจีนใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณป้า ความจริงแล้วโทมัสกับผม เราเองก็มีใจตรงกัน คุณป้า อาจจะยังไม่รู้ ฉันเนี่ยแหละยังไม่รู้ ลูกชายฉันรักใครฉันรู้ดี ถ้าไม่รักไม่ชอบ มันก็คงไม่จับทำเมียหรอก อะไรนะครับ นี่เราคงไม่รู้สินะ ว่าโทมัสกับจีนน่ะ เป็นผัวเมียกันแล้ว ส่วนเราน่ะ ต้องดูตัวเองด้วย ฉันกับโทมัสหวังดีกับเราแค่ไหน ยินดีที่จะช่วย อย่าทำแบบนี้อีก มาเรีย ไม่เอาน่า เนนิวคงไม่มีเจตนาทำอย่างนั้นหรอก ได้ ดูเหมือนคนจะชอบเด็กคนนี้นะ ฉันยกให้ มาเรีย เขาไม่ได้ชอบเนนิวเขาก็แค่สงสาร เนนิวก็แค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายมา ไม่ผิดนี่ ที่เนนิวจะรักโทมัสเหมือนกัน เด็กนี่น่าสงสารตั้งแต่เป็นหลานของไอ้เกิกแล้ว ทำไมล่ะ ยืนงงทำไม เชิญคุณจัดการเลยว่าจะยังไงต่อ อย่ามายุ่งกับโทมัสอีกแล้วกัน เธอพูดจริง หากไม้จะมีเด็กในบ้านสักคนหนึ่งเธอก็ไม่ว่าต่อให้จะมีเด็กนอกบ้านเธอก็ไม่ว่าเช่นกัน ไม้ประคองเนนิวให้ลุกขึ้น เขาเองก็แค่อยากช่วย ขอบคุณมากนะครับ ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าคุณป้าจะทำอะไรผมบ้าง เธอไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก เธอก็แค่รักลูกชายมากเท่านั้นเอง เนนิว อย่าคิดกับโทมัสเกินเพื่อน โทมัสเป็นได้แค่เพื่อนเนนิวได้เท่านั้น ครับ แค่รับปากแต่ไม่ได้คิดจะทำ ถ้าเลือกได้ หรือไม่มีตัวเลือกแล้ว มันก็อาจเป็นไม้ ส่วนเบน ก็ยืนรอธนนอยู่ที่หน้าบ้านธนนกลับดึก กลับดึกกว่าทุกครั้ง เขาเองก็ยังรอจนกระทั่งเขากลับมา เมื่อธนนเห็น ว่าเบนรอ เขาตั้งใจจะเดินผ่าน แต่เป็นเพราะเบนทักเขาว่าทำไมถึงกลับช้า เขาถึงหยุดเดิน และหันมามอง งานเยอะน่ะ เยอะยังไงก็ไม่ควรกลับดึกขนาดนี้ มันอันตรายรู้ไหม รู้ เข้าบ้านกันเถอะ เบนพยักหน้าพร้อมกับเอื้อมมือจับชายเสื้อของธนันเดินตามเขาเข้ามาในบ้าน ทำให้เขารู้ว่าตั้งแต่เขาออกไป เบน อยู่ที่หน้าบ้านตลอด จากถ้วยกาแฟที่มันยังอยู่ในสภาพเดิม และ ทองที่ดังเหมือนกองเพล หิวเหรอ เออไม่หิว แล้วที่ท้องร้องนั่นล่ะ ไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม คือ ทำไมถึงโง่แบบนี้ ฉันไม่ได้ห้ามเข้าบ้านซะหน่อย ก็ ก็นายเอ่ยปากไล่ฉันแล้วนี่ ฉันไม่ได้ไล่แค่พูดว่าต่างคนต่างไป ถ้าเรายังจบปัญหากันไม่ได้ มันก็มันเหมือนกันแหละต่างจากไล่ตรงไหนเรา ให้มันได้อย่างนี้สิ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวฉันจะไปทำอาหาร เออคือสั่งไม่ได้เหรอ ทำไม ฉันไม่แน่ใจว่านายจะทำได้นี่ ฉันทำได้ฉันเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันก็ทำให้เองทั้งนั้น อย่าเข้าใจผิดสิฉันกลัวนายจะเหนื่อยต่างหากเล่า ถ้าทำให้เมียกินไม่เหนื่อยหรอก แต่ถ้าทำให้คนอื่นก็ไม่แน่ ใครจะเป็นเมียวะ ยังไม่ยอมซะหน่อย ว่าอะไรนะ ฉันได้ยินไม่ค่อยถนัด เออ คืออากาศร้อนนิดหน่อย ไม่ได้ว่าอะไรเลย ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ ธนันได้แต่มองตาม เขาได้ยินไม่ชัดจริงๆว่าเบนพูดอะไร แต่ที่รู้ๆเบนคงไม่ยอมเขาง่ายๆ